ผมก็ถามกรรชัยเนี่ยเขาไปร้องเรียนอ่ากรรชัยแล้ว นะพอไปร้องเรียนเสร็จ นะครับนะร้องเรียนเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาจะดำเนินคดีกับรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยบิดเบือนข่าวอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยกรรชัยว่ายังไงหนุ่มกรรชัยบอกกับพี่เดครับ พี่เดบอกพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าผมเนี่ย ไม่กลัวเลย นะพวกลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยข่มขู่ผมมาเป็นเวลานานแล้ว ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้งให้สัมภาษณ์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยข่มขู่กรรชัยมานานแล้ว กรรชัยบอกเขาไม่กลัวแล้วครับ ไม่เคยกลัวเลยกรรชัยบอกไม่กลัวเลยเขาบอกอยากให้รีบฟ้องหน่อย นะพอฟ้องมาเนี่ยกรรชัยก็ได้มีโอกาสได้ไปชี้แจงในชั้นศาลหลังจากนั้น นะเขาชนะคดีเสร็จเขาจะได้มีโอกาสในการฟ้องกลับ นี่หนุ่มกรรชัยก็เล่าให้ผมฟังนะเขาจะได้มีโอกาสได้ฟ้องกลับ นะครับนะเพราะฉะนั้นฝากไปถึง พวกลัทธิเชื่อมจิต นะพวกที่ปรึกษาทั้งหลายอะไรต่างๆผู้รู้ผู้อะไรต่างๆเนี่ยช่วยฟ้องเขาทีละครับ กรรชัยบอกเมื่อไหร่จะฟ้องเด้อเดี๋ยวขู่จะฟ้องกรรชัยโหนกระแสบิดเบือนข่าวอะไรต่างๆนะจะไปเดินสายร้องนายกอะไร จะไปให้นายกนายกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เลย นะถ้าคุณอยากจะร้องนายกคุณต้องไปนู่นจันทร์ส่องหล้านู่นไปหาอ่าคุณทักษิณนั่น หรือพี่เหลี่ยมผมนู่นคุณต้องไปที่นั่นคนนั้นแล้วก็มีอำนาจจริงๆนะคนเดิมที่มีหน้าที่ดูแลสำนักพุทธศาสนาก็โดนอ่าพี่เหลี่ยมปลดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว พี่เหลี่ยมปลดไปแล้วเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ไอการที่คุณไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคุณต้องการให้มันเป็นข่าว ให้มีนักข่าวแจ้งนักข่าวมาทำข่าวคุณก็ได้ยืนไป นะแล้วก็อ่าทำให้คุณอ่าเด่นดังกันนั่นแหละ นะคุณไปยื่นทำเนียบรัฐบาลไปช่วยอะไรได้นายกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เนี่ย นะนายกก็ตอนแรกก็เป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันนี้ก็โดนปลดไปตำแหน่งแล้วเหลือตำแหน่งเดียว ตำแหน่งนายกเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต่อไปก็โดนปลดเดี๋ยวก็เอาอุ๊งอิ๊งลูกสาวพี่เหลี่ยมก็มาเป็นนายกคนต่อไปเร็วๆเนี่ยก็รอกระแสดีเมื่อไหร่เขาก็ ถีบเศรษฐาไปเพราะฉะนั้นก็ฝากพวกคณะ ลัทธิเชื่อมจิตเชื่อมใจทั้งหลายเนี่ยคุณไม่ต้องไปร้องหรอกครับไอ้นั่นมันแค่อยากให้มันเป็นข่าว ทำให้มันเป็นข่าวแล้วจะฟ้องโหนกระแสหนุ่มกรรชัยมันไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วครับ นะถ้าคุณแน่จริงเนี่ยหนุ่มกรรชัยบอกผมนะคุณไปฟ้องเลยครับ ฟ้องเลยฟ้องศาลเลยหนุ่มกรรชัยรออยู่ เขาไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาบอกผมอันนี้ก็เล่าให้ฟังตรงไปตรงมานะครับฟ้องเลยครับ ไปฟ้องนะครับอ่านะอย่าลืมนะพวกเชื่อมจิตทั้งหลาย นะครับและก่อนจะฟ้องนะและก่อนที่จะไปกล่าวกล่าวหารายการโหนกระแสเขาบิดเบือนความจริงอ่ะระวังกรรชัยก็จะฟ้องก่อนนะรีบๆฟ้องนะเดี๋ยวจะโดนฟ้องก่อน เพราะคุณไปกล่าวหาว่ากรรชัยเนี่ยบิดเบือนนำข่าวเท็จเนี่ย คุณรู้ได้ไงคุณเป็นศาลเนี่ยคนที่จะบอกว่าบิดเบือนหรือหรือข่าวเท็จเนี่ยคือผู้พิพากษานะไม่ใช่ไม่ใช่พวกคุณนะ ไม่ใช่พวกคุณนะครับคุณไม่ใช่ศาลนะ ไอ้พวกที่ไปยืนยืนไอ้ไอ้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะ นะไอ้ที่พวกอยากดังทั้งหลายระวัง ระวังกรรชัยจะชิงฟ้องก่อนนะ คุณไปกล่าวหานะ กล่าวหารายการกล่าวหาช่องสามกล่าวหาโหนกระแสกล่าวหากรรชัยอ่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงเขาบิดเบือน คดีคนที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกคือศาล ไม่ใช่พวกคุณไอ้พวกเชื่อมจิต นะเออเชื่อมอยู่นั่นแหละ งวดนี้ออกอะไรล่ะครับพวกเชื่อมจิตเชื่อมไปถึงกองสลากเลยสิ เชื่อมเชื่อมจิตเชื่อมไปถึงกองออกกองสลากเนี่ยเลขท้ายสองตัวออกอะไรรางวัลที่หนึ่งออกอะไร ถ้าเชื่อมถูกนะรับรองนะคนเชื่อเลยครับ นะครับและการนำศาสนาเนี่ย มาจัดคอร์สฝึกอบรมเนี่ย ศาลอาญากรุงเทพใต้ตัดสินแล้วนะครับมันทำไม่ได้นะครับ และการมาเผยแผ่เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ย นะมาอบรมสั่งสอนประชาชนเนี่ยศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ตัดสินแล้วนะทำไม่ได้นะครับเพราะคุณไม่ได้บวชได้เรียนมา จะอ้างว่ามีเด็ก เจ็ดแปด ขวบ สามารถ รู้ด้วยตัวเองรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอะไรต่างไม่ได้นะครับ คุณไปดูคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพได้นะกรณีไลฟ์โค้ชชื่อดัง นะที่เขาเรียกว่าครูออ่าง ไปฟ้องเนี่ยทีมงาน manager ของคุณสนธิสุดท้ายทีมงานของคุณสนธิก็ชนะคดี นะครับเพราะทีมงานคุณสนธิ manager เขาก็วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไลฟ์โค้ชเนี่ยที่เอาศาสนามาจัดคอร์สเนี่ยเก็บเงินเก็บทอง นะครับนะว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วคนที่มาสอนศาสนาก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นพระเป็นเจ้าไม่ได้บวชได้เรียนมาแล้วคุณจะไปสอนคนอื่นได้ไงคนเรามันเท่าเทียมกันคุณเป็นใคร นะเราไปเรียนหนังสือเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกต้องเรียนมาก่อนถึงมาสอนคนอื่นนะ ไม่ใช่เป็นชาวบ้านในการมาสอนกันนะไม่ได้นะรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัด บุคคลเสมอกัน คุณก็ผมก็เป็นคนที่เป็น อะไรสานิกชน ศาสนาพุทธเหมือนกันแล้วคุณจะมาสอนผมได้ไงแล้วคุณเอาเด็กแปดขวบแล้วมาสอนคนแก่คนเฒ่าอะไรต่างเนี่ยมันไม่ใช่นะไม่ได้บวชได้เรียนมานะ นะมันก็ทำให้คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็มองว่ามันจะทำให้ศาสนามันมันผิดมันเพี้ยนไปหรือเปล่าก็ตั้งคำถามไปยังพวกคุณนะพวกนักเชื่อมจิตเชื่อมใจทั้งหลายเนี่ย นะครับคุณเชื่อมได้จริงคุณก็บอกมาสิว่างวดนี้ออกอะไร ถ้าคุณบอกว่าถูกนะรับรองนะคนจะไปที่ตำหนักคุณเยอะเลย เพราะฉะนั้นผมว่านะไอ้เชื่อมจิตเชื่อมใจเนี่ยหยุดเถอะครับ หยุดเถอะครับ นะมันทำไม่ได้และการวิพากษ์วิจารณ์ในคนพวกนี้มันทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยศาลอาญากรุงเทพใต้ตัดสินมาแล้ว นะอะไรที่มันเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยคุณไปพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยหรือใครแม้กระทั่งผมก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตได้ก็ฝากไว้ นะ ผมว่าเนี่ยคุณมัวแต่ข่มขู่กรรชัยแล้วกล่าวหาเขาบิดเขาเบือนเนี่ยผมว่าดีไม่ดีนะ เดี๋ยวพวกคุณเนี่ยจะโดนได้รับหมายศาลก่อน นะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนครับ เออนะจุกรูจุกรูจุกรู นะครับก็ให้ความรู้พี่น้องประชาชนนะครับอืม อ่านะฮะ อืมมีอะไรที่น่าสนใจครับอืม นะครับอืมนะครับเนี่ยคนบอกผมไม่เชื่อพวกเชื่อมจิตเชื่อมเชื่อมใจครับ อืม เอ่อ จะฟ้องกรรชัยกี่โมงครับอืมนะนะครับ อ่านะครับนะก็ให้ความรู้อะไรต่างๆกันนะครับกับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงอันนี้ก็เก้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้ไม่ได้ไปศาล ไปแม่งทุกวันเมื่อวานนี้ไปคดีที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อแจ้งความเท็จ นะลูกความผมถูก ถูกฟ้องเรื่องแจ้งความเท็จเนื่องจากว่าไปกล่าวหา ผู้ชายกับผู้หญิงสองคน ว่ามาหลอกลวงเอาเงินเอาทองไป นะอ้างว่าจะวิ่งเต้นผู้พิพากษาได้สุดท้ายวิ่งเต้นไม่สำเร็จ นะครับ นะก็ไม่ยอมคืนเงิน ต่อไปก็ ต่อมามีการฟ้องร้องแล้วก็ลูกความผมแพ้คดีเขาก็เลยฟ้องกลับหาว่าเราไปไปใส่ร้ายเขาว่าเขา เอ่อหลอกลวงอะไรทำนองเนี้ย ก็เป็นคดีแจ้งความเท็จก็ต้องไปสู้กันน่ะ ใครเท็จใครจริงก็เป็นหน้าที่ของศาลเมื่อวานเนี่ยผมไปศาล โจทย์เนี่ย เออโจทย์นะ มายกมือไหว้ผมก็บอกว่าเออพี่เป็น เอฟ ซี ของคุณเดชานะดูทุกวันเลย นะผมก็บอกขอบคุณมากครับพี่ครับนะครับนะเขาก็เลยบอกว่า แล้วผมเป็นฝ่ายตรงข้ามกับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้เวลาไปศาลเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามบอกว่า พี่นะเป็น เอฟ ซี ของเอ่อทนายเดชานะเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่แพ้คดีนะพี่ก็ไปเป็น เอฟ ซี ของทนายเดชานะพี่โกรธนะโอ้ยอย่าโกรธผมเลยครับ ในบ้านในเมืองนะคนเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยประมาณเกือบเกือบสามล้านคนอ่ะ เฟซบุ๊ก ล้านกว่า TikTok ก็ใกล้ๆแปดแสน YouTube ก็ใกล้ๆห้าแสนเพราะนั้นนะครับ เราเป็น เอฟ ซี กันเราก็ไม่ทำร้ายกัน เวลาไปศาลถึงแม้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันอย่าโกรธกันเลยนะครับมีหลายคดีไปแล้วก็บอกว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่เดนะ แต่ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพี่เดไม่ใช่มันเรื่องคดีความผมไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับคุณ ก็ฝากด้วยให้เข้าใจผมด้วย ผมก็ต้องทำมาหากินเนี่ย นะครับก็เป็นทนายความนะครับก็แบบอย่าโกรธกันเลยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป็น เอฟ ซี กันวันก่อนไปพัทยาฝ่ายตรงข้าม เป็นฝ่ายจำเลยผมโจทย์เขาบอกว่าพี่เดผม เอฟ ซี พี่นะ พี่อย่าเล่นผมหนักนะผมก็บอกก็ว่ากันตามพยานหลักฐานไปนะคุณเป็น เอฟ ซี ผมจะผมก็ไปกลั่นแกล้งคุณแค่นั้นแหละ นะครับเข้าใจกันนะครับไม่ใช่เป็น เอฟ ซี แล้วก็ฟ้องร้องกันไม่ได้ฟ้องร้องได้แต่ตามพยานหลักฐาน นะครับเข้าใจนะ อืม นะครับครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งต้องเร่งใส่เกียร์ทำงานให้เห็นผลงานมากกว่านี้ เพราะนักวิเคราะห์การเมือง นะ นักวิเคราะห์มองการแต่งตั้งคนนี้มีอำนาจต่อรองจากมุ้งการเมือง นะครับ นะ ทั้งในพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลทำให้บางตำแหน่งต้องหลุดโผซึ่งรัฐมนตรีหน้าใหม่บางรายอาจกลายเป็นสายล่อฟ้าที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจนต้องเปลี่ยนนายกกลางทางเห็นไหมกูว่าแล้วเนี่ย เนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐมนตรีปุ๊บต้องสร้างผลงาน นะถ้าไม่สร้างผลงานเนี่ยมันจะกลายเป็นสายล่อฟ้า นะพอเป็นสายล่อฟ้าแล้วก็จะโดนโจมตีทางการเมืองสุดท้าย ก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะเพราะว่าแม่งไม่มีผลงานเจ็ดเดือน